สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้ผมมี PC Case นะครับจากทาง XIGMATEK นะฮะอันนี้เราต้องขอขอบคุณทาง ModderMania ด้วยนะครับที่ส่ง PC Case ในรุ่นนี้มาให้ทำการพรีวิวกันในวันนี้นะครับ ตัวเคสตัวนี้ครับมีชื่อรุ่นว่า ASSASIN นะครับเป็นแบรนด์ของทาง XIGMATEK นะฮะ ชื่อแบรนด์นี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินมาแล้วในส่วนของพัดลมนะครับที่เป็นสียอดฮิตเลยก็คือใบสีส้มกรอบสีดำนั่นเอง ตัวนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นพัดลมตัวรุ่นแรกๆนะครับที่เข้ามาประเทศไทยแล้วก็มีการแบบใช้งานกันอย่างแพร่หลายนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูของ PC Case เขากัน ในรุ่นนี้เนี่ยจะมีอยู่2สีด้วยกันครับจะมีสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ และตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีฟีเจอร์การทำงานเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าฟีเจอร์การทำงานของเขามีอะไรบ้างแล้วก็หน้าตาของเขารอบๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรามาดูด้านหน้ากันก่อนด้านหน้าครับจะมีการเล่นลวดลายนะครับมีการชุบโครเมียมมาให้กับตัว CC นะครับตรงนี้ ด้านบนก็จะมีโลโก้ของ XIGMATEK อยู่นะครับ ลักษณะของดีไซน์เคสเนี่ยจะเป็นแบบโค้งเหลี่ยมนี่นะฮะ ด้านข้างก็จะมีตะแกรงสีดำอยู่ตรงนี้นะครับแต่ ไม่ได้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะฮะทำแค่สวยงามอย่างเดียว นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่าว่าสามารถแกะได้ไหม ด้านหน้าครับสามารถแกะออกมาได้ลักษณะก็จะมีประมาณนี้ นี่นะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเท่าที่เราดูจะสามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ขนาด 120 มิลลิเมตร2ตัวด้วยกัน นะครับแล้วก็มีขนาด 140 มิลลิเมตรนะครับ อีก1ตัว สามารถติดตั้งได้ข้างหน้านี้นะฮะ ด้านบนครับจะมีช่องระบายอากาศนะครับเป็นรูตะแกรงสามารถกดออกได้ นี่ จะสามารถติดตั้งพัดลมขนาด 120 มิลลิเมตรได้2ตัวด้วยกันนะครับ วัสดุ body จะเป็นพลาสติกนะตรงนี้ครับเห็น2ฝั่งนี้ เมื่อเราติดตั้งพัดลมลงไปแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถปรับในส่วนของ แรงลมนะฮะว่านี่จะเป็นปรับแบบ High หรือว่า Medium ก็คืออยู่ตรงกลางหรือว่า Low เลยได้3 step นะฮะ ก็เป็นตัวปรับรอบพัดลม control พัดลมนั่นเองตรงนี้ครับจะเป็น docking ครับสำหรับเสียบ Hard Disk นะฮะขนาด 3.5 หรือว่า 2.5 ก็ได้นะครับสำหรับการใช้งานแบบเป็น external hard disk นั่นเอง มาดูต่อในส่วนของพอร์ต นี้ครับก็จะมีปุ่มเปิดเครื่อง ไฟสถานะ LED นะครับแล้วก็เปิดเครื่อง USB 2.0 1 พอร์ตนะครับช่องต่อไมค์และหูฟังแล้วก็ USB 3.0 2 พอร์ตครับแล้วก็ปุ่ม Reset นั่นเอง หลักๆด้านบนก็จะประมาณนี้เรามาดูในส่วนของด้านข้างกัน ด้านข้างฝั่งนี้ฝั่งใช้งานก็จะเป็นการตีโป่งออกมาแล้วก็มีอะคริลิกใสอยู่นะครับอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบทึบมีการตีโป่งออกมาดูสวยงามเลย เราไปแกะดูข้างในกัน ฝั่งนี้ฮะ เปิดออกมา จะบอกว่าฝาข้างเนี่ย สัมผัสแรกที่จับคือแข็งแรงมาก แข็งแรงจริงครับก็คือ เอียงอย่างนี้ยังไม่บิดงอเลยนะฮะ เรามาดูกันต่อครับช่องเก็บสายไฟต่างๆตรงนี้เขาจะมี bundle แถมมาให้นะเรามาดูกันเลยดีกว่า bundle ก็จะมีช่องด้านหน้าครับสำหรับแปลง เพื่อติดตั้งในส่วนของ card reader นั่นเองแล้วก็น็อตสกรูต่างๆรวมถึง cable tie นะครับ สายการเชื่อมต่อครับที่เขามีให้มานะครับก็จะมีชุดของหัว Molex นะครับแล้วก็หัวแบบ3 pin สำหรับติดตั้งพัดลมนะครับสำหรับ control พัดลมนะครับ ให้มาด้วยกัน4ชุดนะครับการควบคุมเนี่ย จะมีไฟ1ชุด กับตัวควบคุมพัดลม2ชุด นี่ฮะ ก็จะติดตั้งพัดลมได้4ตัว นะครับ ต่อมา Molex เส้นนี้ จะเป็นการเชื่อมต่อของชุด docking ด้านบนนะครับฮาร์ดดิสก์นะครับ นี่ฮะแล้วก็มีส่วนของ USB 2.0 แล้วก็ 3.0 นะครับให้มาด้วย 1 ชุด พร้อมกับ สาย ต่อสถานะหน้าเคส front panel ด้านหน้านะครับปุ่ม Reset Hard Disk Power ต่างๆนะครับ โอเคก็ประมาณนี้กับสาย และนี่ก็มีคู่มือการใช้งานนะครับ นี่ เรามาดูส่วนของช่องการ เก็บสายไฟกัน ตรงนี้นะฮะก็จะมีช่องมามากมายเลย นะครับสำหรับลอดจะเป็นแบบยางนะฮะ มีที่ล็อกสายด้วยเป็นเขี้ยวออกมา พื้นที่การใช้งานเนี่ยระหว่างข้างเคสกับด้านในเนี่ยจะมีช่องอยู่พอสมควรเลย นี่ และตรงนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นฟีเจอร์ที่เขาบอกมานะครับจะมีช่องด้านกว้างตรงนี้เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้งชุดน้ำหรือว่าชุดระบายความร้อน cooler ต่างๆนะครับโดยไม่ต้องถอด motherboard ออกมานั่นเอง ทีนี้เรามาดูด้านล่างกัน ด้านล่างครับตัวฐานเนี่ยจะสูงอยู่พอสมควรนะ เพื่อยกระดับเคสให้สูงขึ้นเพื่อให้ด้านล่างมีการระบายความร้อนและตรงนี้ มีแผ่นฟิลเตอร์กรองฝุ่นมาให้1แผ่นด้วยกัน นะครับและด้านล่างเนี่ยก็สามารถติดตั้งพัดลมขนาด 120 มิลลิเมตรได้รวมถึงขนาด 80 แล้วก็ 90 มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้ด้านล่าง มีฟิลเตอร์กรองฝุ่นมาให้นะครับและที่แปลกใจก็คือตัวนี้เนี่ย สามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมได้ด้วยนะเพราะเขามีรูน็อตมาให้นะครับขนาด 12 เซนติเมตรแล้วก็ 80 แล้วก็ 90 มิลลิเมตรนะครับ โอเคประกอบไป ด้านข้างฝั่งนี้ครับจะมีการตีโป่งมานะครับแล้วก็มีเล่นลายอะคริลิกอยู่ นะครับเป็นหมุดสีดำด้วย นี่ สวยงามเลยทีเดียว เปิดมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง พัดลมครับแถมมาให้1ตัวนะครับเป็นสีขาวขนาด120มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ช่องด้านหลังเนี่ยสามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมได้อีกนะขนาด80แล้วก็90มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าใส่120จะสวยกว่านะ โอเคทีนี้ ช่อง expansion slot ครับมีมาให้ด้วยกัน1 2 3 4 5 6 7 8 ช่องด้วยกันครับเป็นตะแกรงสีขาวด้วยนะครับมีการเล่นลายตัดขาวดำนั่นเอง สวยงามเลยจริงๆ แล้วตรงนี้ฮะก็จะมีช่อง ของการลอดสายยางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นชุดน้ำตรงนี้2ช่องด้านบนอีก2ช่องนะครับ ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกให้ได้จริงๆนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้งหม้อน้ำไว้ด้านนอกนั่นเอง ทีนี้ด้านล่างเราก็พูดไปแล้วนะครับว่าสามารถติดตั้งพัดลมได้นะครับเรามาดูในส่วนของ drive bay กัน drive bay เนี่ยเห็นแล้วสะดุดตาเลยทีเดียวกับตัวถาดตัวล็อกนะครับ นี่ฮะ ตัวถาดตัวล็อกจะมีการเล่นมุมโค้งอย่างนี้นะครับสวยงาม นะฮะ ด้านหน้าก็มีโลโก้ของ XIGMATEK อยู่ เป็นถาดที่สามารถติดตั้ง ฮาร์ดดิสก์ขนาด 2.5 ได้ด้วยนะ ถือว่าวัสดุเป็นพลาสติกที่แข็งแรงอยู่เหมือนกันนะครับเขาจะมีมาให้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ช่องด้วยกันนะครับ ในส่วนของ drive bay ขนาด 5.25 ก็ให้มาด้วยกัน 3 ช่องนะครับ ก็ถือว่าจัดเต็มมาเลยทีเดียวกับเคสตัวนี้นะครับ เอาละฮะนี่คือทั้งหมดนะครับของ PC Case จากทาง XIGMATEK นะครับต้องขอขอบคุณทาง ModderMania ด้วยนะครับที่ส่ง PC Case มาให้เราทำการรีวิวกันในวันนี้นะฮะ สำหรับเคสตัวนี้นะครับก็เท่าที่ดูนะวัสดุทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มี2สีให้เลือกใช้นะครับทั้งสีดำแล้วก็สีขาวนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับก็ลองหาซื้อมาใช้งานกันได้นะครับถือว่าเป็นเคสอีกรุ่นหนึ่งที่ดูแข็งแรงและคงทนนะครับแล้วก็ฟีเจอร์การทำงานที่เต็มรูปแบบ แล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไปเว็บไซต์ของเรานะครับไปดูบทความนะครับของการรีวิวสินค้าต่างๆมากมายนะครับรวมถึง PC Case ตัวนี้ด้วยนะครับได้ที่ www.complete-tv.com นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของพวกเราด้วยนะครับที่ facebook.com/completeproduction นะครับสำหรับวันนี้ผมและทางทีมงาน Complete TV ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับการรีวิวหรือว่าพรีวิวสินค้าในครั้งต่อๆไปสวัสดีครับ